ชีวิตประจำวันของเราเต็มไปด้วยคำพูดและประโยคที่ถูกแชร์ต่อกันไปมา บางครั้งเป็นข้อความให้กำลังใจ บางครั้งเป็นคำสอนที่อ้างว่าเป็นของพระพุทธเจ้า แต่เรารู้ได้อย่างไรว่าประโยคเหล่านั้นมาจากพระองค์จริงๆ หรือเป็นเพียงถ้อยคำที่ถูกแต่งเติมขึ้นภายหลัง นี่คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญ คำว่า พุทธวจนะ ไม่ใช่คำสอนทั่วๆไป แต่หมายถึงวาจาของพระพุทธเจ้าโดยตรง คำที่พระองค์ตรัสเอง ท่ามกลางเหตุการณ์จริง ผู้คนจริง และถูกจดจำ ถ่ายทอด บันทึก สืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน ลองคิดดู เวลามีคนแชร์ข้อความในโซเชียล แล้วบอกว่าเป็นพุทธวจนะ เราจะมั่นใจได้แค่ไหน ว่านั่นคือเสียงตรงของพระพุทธเจ้า คำถามนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก เพราะความต่างเพียงนิดเดียว สามารถเปลี่ยนทิศทางความเข้าใจของเราไปอีกทางหนึ่ง ในพระพุทธศาสนามีการใช้คำบาลีว่า พุทธาวจนะ แปลตรงๆว่า วาจาของพระพุทธเจ้า นี่คือคำจำกัดความที่ชัดเจนที่สุด และเป็นรากฐานที่ทำให้เราแยกได้ว่า อะไรคือแก่นแท้ อะไรคือส่วนเติม หากเราหยุดพิจารณา จะเห็นความหมายที่ลึกกว่าคำจำกัดความ เพราะพุทธวจนะคือประตู ที่เปิดให้เราเข้าถึงคำสอนที่แท้จริง ไม่ผ่านการตีความซ้อนทับ แต่ก็มีอีกมุมหนึ่งที่ท้าทาย คือผู้คนจำนวนมากยังสับสนว่าพุทธวจนะอยู่ตรงไหนของพระไตรปิฎก และถูกเก็บรักษาไว้อย่างไร นี่คือสิ่งที่จะพาเราเดินต่อไป เพื่อมองโครงสร้างใหญ่ที่รองรับคำสอนของพระพุทธเจ้าไว้ทั้งหมด เมื่อเราพูดถึง พุทธวจนะ หลายคนอาจนึกถึงข้อความสั้นๆ หรือคำคมที่ดูเหมือนจะเข้าถึงใจ แต่แท้จริงแล้ว ความหมายพื้นฐานนั้นชัดเจนกว่ามาก พุทธวจนะคือคำตรัสของพระพุทธเจ้า โดยตรง ไม่ใช่คำอธิบายของครูบาอาจารย์ และไม่ใช่การสรุปความภายหลัง คำเหล่านี้เกิดขึ้นจริงท่ามกลางผู้คนในพุทธกาล บางครั้งตรัสแก่พระภิกษุผู้ใกล้ชิด บางครั้งตรัสแก่ชาวบ้านหรือกษัตริย์ผู้มีอำนาจ ทุกคำจึงมีบริบท มีฉาก มีน้ำหนักที่ไม่เหมือนกับถ้อยคำใดๆที่แต่งเติมทีหลัง ลองจินตนาการว่า เรากำลังฟังเรื่องราวจากแหล่งต้นน้ำ เสียงนั้นคือของแท้ ไม่มีการผสมของความคิดเห็นอื่น ความใสชัดเช่นนี้ทำให้พุทธวจนะเป็นหลักฐานที่ชี้ทางปฏิบัติได้โดยไม่คลาดเคลื่อน แต่ก็มีสิ่งที่น่าคิดตาม ถ้าพุทธวจนะหมายถึงคำตรัสตรง แล้วเราจะหามันได้ที่ไหน เพราะพระพุทธเจ้ามิได้เขียนบันทึกด้วยพระองค์เอง ทั้งหมดถูกเก็บ รวบรวม และสืบต่อโดยสาวก จึงเกิดคำถามสำคัญว่าคำตรัสเหล่านั้นถูกเก็บรักษาไว้ในรูปแบบใด นี่คือประตูที่จะพาเราเดินต่อ เข้าสู่โครงสร้างใหญ่ที่รองรับพุทธวจนะทั้งหมด ซึ่งก็คือพระไตรปิฎกทั้งสามหมวด เมื่อเราถามว่าคำตรัสของพระพุทธเจ้าถูกเก็บไว้ที่ไหน คำตอบคือ ถูกบรรจุไว้ในสิ่งที่เรียกว่า พระไตรปิฎก พระไตรปิฎกไม่ได้เป็นเพียงกองหนังสือขนาดใหญ่ แต่เป็นการจัดหมวดอย่างเป็นระบบ เพื่อรักษาพุทธวจนะให้คงอยู่ครบถ้วน หมวดแรกคือพระวินัยปิฎก เป็นที่รวมคำสอนเกี่ยวกับวินัยของพระสงฆ์ กฎเกณฑ์และข้อปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าวางไว้ เพื่อให้หมู่สงฆ์ดำรงอยู่ได้อย่างบริสุทธิ์และกลมเกลียว หมวดที่สองคือพระสุตตันตปิฎก เป็นที่รวมพระสูตรหรือคำเทศนาที่ตรัสแก่ภิกษุและคฤหัสถ์ที่นี่เราจะพบคำสอนสำคัญ เช่น อริยสัจสี่ สติปัฏฐานสี่ และอีกมากมายที่กลายเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา หมวดที่สามคือพระอภิธรรมปิฎก เป็นการขยายและอธิบายเชิงลึกในระดับปรมัตถธรรม แยกจิต เจตสิก รูป และนิพพานอย่างละเอียด แม้จะเข้าใจยากกว่า แต่ก็สะท้อนความเป็นระบบทางธรรมะที่ชัดเจน ทั้งหมดนี้รวมเป็นโครงใหญ่ที่ครอบคลุม เหมือนห้องสมุดที่แบ่งชั้นไว้เรียบร้อย ผู้แสวงหาสามารถรู้ได้ว่าคำตรัสอยู่ในหมวดไหน แต่ยังมีอีกเรื่องที่ต้องระวัง ไม่ใช่ทุกข้อความในตำราเกี่ยวกับพุทธศาสนาจะเป็นพุทธวจนะ เพราะบางส่วนเป็นคำอธิบายภายหลัง จึงเกิดความสับสนบ่อยครั้งว่าอะไรคือของแท้ อะไรคือส่วนเสริม นี่คือประเด็นถัดไปที่เราจะก้าวเข้าไปสำรวจให้ชัด เพื่อแยกให้ได้ว่าสิ่งใดไม่ใช่พุทธวจนะ เมื่อเรารู้แล้วว่าพุทธวจนะถูกเก็บไว้ในพระไตรปิฎก ก็เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาอีกว่า แล้วสิ่งใดไม่ใช่พุทธวจนะ หลายครั้งที่เราเจอข้อความสั้นๆ ในหนังสือธรรมะ หรือคำคมที่ถูกแชร์ในสื่อสังคมออนไลน์ มีการอ้างว่าเป็นพระพุทธพจน์ แต่เมื่อสืบดูจริงๆ กลับไม่พบอยู่ในพระไตรปิฎก สิ่งเหล่านี้อาจเป็นคำอธิบายของครูบาอาจารย์ เป็นข้อคิดที่แต่งขึ้นเพื่อให้เข้าใจง่าย หรือการตีความที่สืบต่อมาหลายชั่วคน แม้มีคุณค่า แต่ไม่ถือว่าเป็นพุทธวจนะ ลองนึกภาพคนสองกลุ่ม กลุ่มแรกกำลังอ้างอิงคำสอนจากพระสูตรโดยตรง ส่วนอีกกลุ่มอ้างจากหนังสือที่เล่าต่อมา ผลลัพธ์ย่อมต่างกันมาก เพราะกลุ่มแรกยึดต้นน้ำ ส่วนอีกกลุ่มอยู่ปลายน้ำ ซึ่งอาจมีการเจือปนหรือคลาดเคลื่อนไปแล้ว จุดที่ทำให้คนสับสนบ่อยที่สุด คือการไม่แยกเส้นบางๆ ระหว่างคำตรัสกับคำอธิบาย เมื่อไม่แยกชัด เราอาจเผลอยกคำของใครบางคน มาแทนที่คำของพระพุทธเจ้า นี่ไม่ใช่การบอกว่าคำอธิบายเหล่านั้นไม่มีค่า แต่เพื่อชี้ให้เห็นว่า หากจะอ้างว่าเป็นพุทธวจนะ ต้องตรวจสอบให้ตรงกับพระไตรปิฎก ไม่ใช่ยึดตามความนิยมเพียงอย่างเดียว เมื่อเรามองชัดว่าอะไรไม่ใช่พุทธวจนะ ก็ยิ่งเห็นความสำคัญของการหันกลับไปหาของแท้ ในบทถัดไปเราจะมองไปยังพระสูตรสำคัญที่สะท้อนเสียงตรงของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง เมื่อเราต้องการเห็นพุทธวจนะที่ชัดเจนจริงๆ ไม่มีอะไรดีไปกว่าการย้อนกลับไปยังพระสูตรสำคัญ ซึ่งถือเป็นหมุดหมายในการเผยแผ่พระธรรม หนึ่งในนั้นคือธรรมจักกัปปวัตตนสูตร พระสูตรแรกที่พระพุทธเจ้าตรัสหลังตรัสรู้ เนื้อหาสั้นแต่สรุปแก่นธรรมคืออริยสัจสี่ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค เป็นเหมือนการหมุนกงล้อธรรมครั้งแรก ที่ทำให้พระอัญญาโกณฑัญญะบรรลุโสดาปัตติผล อีกสูตรหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน คืออนัตตลักขณสูตร ที่ตรัสต่อพระปัญจวัคคีย์เช่นกัน เพื่ออธิบายลักษณะของอนัตตา แยกขันธ์ทั้งห้า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ให้เห็นว่าไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง นี่คือจุดที่ศิษย์ทั้งห้าบรรลุอรหันต์ เมื่อมองสองพระสูตรนี้จะเห็นความหนักแน่นของพุทธวจนะ เพราะไม่ได้อิงความเชื่อส่วนบุคคล แต่ชี้ตรงไปยังธรรมะที่พิสูจน์ได้ด้วยประสบการณ์ภายใน นอกจากนี้ยังมีพระสูตรอื่นๆที่เป็นเสาหลัก เช่น สติปัฏฐานสูตร ซึ่งวางรากฐานการเจริญสติ หรือมหาปรินิพพานสูตร ที่บันทึกวาระสุดท้ายของพระพุทธเจ้า แต่ละสูตรทำหน้าที่เป็นหลักฐานที่ยืนยันว่า พุทธวจนะคือเสียงตรงของพระองค์จริงๆ เมื่อเราได้เห็นตัวอย่างของแท้ ก็ยิ่งเข้าใจว่าการยึดพุทธวจนะเป็นฐานไม่ใช่เพียงทางเลือก แต่เป็นเกราะที่ป้องกันความคลาดเคลื่อนทางธรรม และนี่นำเราไปสู่คำถามสำคัญ ว่าทำไมการยึดพุทธวจนะจึงจำเป็นต่อชีวิตปัจจุบัน และเชื่อมโยงกับหมวดธรรมะใหญ่ๆได้อย่างไร เมื่อเราได้เห็นตัวอย่างพระสูตรสำคัญที่เป็นพุทธวจนะแล้ว คำถามที่ตามมาคือ ทำไมการยึดพุทธวจนะจึงสำคัญต่อชีวิตของเรา หากเราไม่แยกให้ชัด อาจหลงไปกับคำสอนที่ถูกแต่งเติม บางครั้งมีถ้อยคำที่ไพเราะน่าฟัง แต่เนื้อหากลับไม่ตรงกับคำตรัส สิ่งนี้ทำให้เกิดความเข้าใจผิด และอาจนำไปสู่การปฏิบัติที่เบี่ยงเบน การยึดพุทธวจนะคือการหันกลับไปหาต้นน้ำ ซึ่งมั่นใจได้ว่าเป็นคำที่พระพุทธเจ้าตรัสเอง เมื่อยืนอยู่บนฐานนี้ การปฏิบัติย่อมไม่คลาดเคลื่อน และยังทำให้เข้าใจหมวดธรรมะใหญ่อื่นๆได้ถูกต้อง อริยสัจสี่ที่เป็นหัวใจของพระธรรม มรรคมีองค์แปดที่เป็นเส้นทางปฏิบัติ ไตรลักษณ์ที่เป็นลักษณะของสรรพสิ่ง ทั้งหมดถูกอธิบายซ้ำแล้วซ้ำเล่าในพุทธวจนะ และนี่เองที่ทำให้หมวดธรรมะใหญ่เหล่านี้มั่นคง ไม่ใช่เพียงแนวคิด ลองนึกถึงผู้ที่ฟังคำสอนจากแหล่งที่ไม่ชัดเจน เขาอาจเข้าใจเพียงครึ่งเดียว และเดินไปผิดทิศ ตรงข้ามกับผู้ที่ยึดพุทธวจนะ เขาจะได้แผนที่ที่ถูกต้อง เหมือนใช้เข็มทิศที่ชี้ไปสู่ทิศเหนือจริงเสมอ เมื่อเราเห็นความเชื่อมโยงเช่นนี้ จึงไม่แปลกที่ครูบาอาจารย์สายต่างๆ ต่างเน้นย้ำว่า การอ้างพุทธวจนะคือการกลับไปหาหลักฐานดั้งเดิม เพื่อไม่ให้ธรรมะกลายเป็นเพียงความเห็นส่วนตัว และนี่คือจุดที่ทำให้เราเข้าใจว่า พุทธวจนะไม่ใช่เพียงคำโบราณที่ถูกเก็บไว้ในคัมภีร์ แต่ยังเป็นเสาหลักที่เชื่อมโยงธรรมะทุกหมวดเข้าด้วยกัน เพื่อพาเรากลับสู่แก่นแท้ของพระพุทธศาสนา ทั้งหมดที่เราเดินทางมาตั้งแต่ต้น เริ่มจากการตั้งคำถามว่า พุทธวจนะคืออะไร ไปจนถึงการเห็นโครงสร้างของพระไตรปิฎก การแยกสิ่งที่ไม่ใช่พุทธวจนะ และการพิจารณาพระสูตรสำคัญที่เป็นของแท้ สุดท้ายเราได้เห็นว่า พุทธวจนะไม่ใช่เพียงคำเก่าแก่ในคัมภีร์ แต่เป็นเส้นทางตรงที่เชื่อมโยงไปยังหมวดธรรมะใหญ่ทุกหมวด ไม่ว่าจะเป็นอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดหรือไตรลักษณ์ ทั้งหมดนี้ยืนอยู่บนฐานของคำตรัสที่แท้จริง ลองหยุดและนึกภาพ เสียงของพระพุทธเจ้ายังคงก้องมาให้เราได้ยิน ไม่ใช่ด้วยหู แต่ด้วยคำที่ถูกเก็บรักษาไว้ คำที่เมื่อใครได้ฟัง ก็สามารถเดินตามรอยไปได้อย่างมั่นใจ นี่คือความหมายของพุทธวจนะ คำสอนที่ไม่ถูกเจือปน และยังคงเป็นรากฐานให้พระศาสนาดำรงอยู่ได้จนถึงวันนี้ เมื่อเราหันกลับมามองทั้งหมด จะพบว่าพุทธวจนะไม่ใช่สิ่งที่ไกลตัว แต่เป็นเข็มทิศเงียบๆที่คอยชี้ทางอยู่เสมอ รอเพียงว่าเราจะหันมาเงี่ยหูฟังและก้าวเดินตามหรือไม่